ไปตรงนู้นไกล
เนี่ยมา มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง อาสม ฤาษีนะครับ เณรพุทธคุณ นะครับ เยอะมากเลยครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกทุกคนเด้อครับ เมืองไทยรถไทยนะครับรถติดรถเยอะมากเลยพี่น้องเข้ามาดู อยู่กลางทองไร่ทองห้าทองไร่ทองนาเลย ครับรถ มาไม่ขาดสายเลยครับรถเยอะมากเลย คนมาเยอะนะครับเป็นวันหยุดด้วยครับ วันหยุดนะครับคนมาเยอะ นู่นนะครับ มาไม่ขาดสายรถไม่มีที่จอดนะครับรถเยอะมาก อืมนี่ครับ เป็นอาสมฤาษีนะครับเป็นอาสมฤาษีของ เณรพุทธคุณนะครับ นี่ครับ เพิ่งมาครั้งแรกครับ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ดูแล้วมีคนมาเยอะก็เลยเรา มา ขอพรนะครับ มาขอพรนะครับ ลาภวาสนา นี่ครับ พอจอดถึงแล้วครับ สาธุสาธุสาธุ สาธุ ครับ มากเลยครับ ไปดูไปกันนะครับไปดูข้างในครับ นี่ครับของไอ้ ที่นำมาถวายครับเป็นน้ำแดง
อะไรนะครับนะ นี่กล่าวว่าของมันก็ถือว่าเป็นการด้านหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะเดินเข้าด้านในนะครับบอกความร่วมมือนิดนึงนะครับนะให้เกียรติคนที่เขามีงานนะครับ
เนี่ยเก้า เก้า
อะไรที่อยู่ในพานขึ้นมาแล้วถวายแล้วก็ขยับได้เลยนะครับ นะถ้าพานแล้วก็ขยับนะครับผ่านแล้วก็ขยับเราไม่ต้องวนนะครับนะ
นี่พี่น้อง
ขึ้นมาแล้วถวายแล้วก็ขยับได้เลยนะครับเราไม่ต้องวนนะครับนะ
ดูครับ ให้ดูพี่น้องดูคนมาขอพรเยอะมากเลยครับมาขอโชคลาภ
ขึ้นมาแล้วถ่ายรูป
ยิ่งเป็นวันหยุดนะครับ
แล้วก็
ไป
ล้วงเป็นฟองนะครับแล้วก็ขยับลงได้เลยนะครับ มันจะได้ไวมันจะได้เร็วนะครับหยิบขึ้นมาทีเดียวสามลูกได้เลยนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ท่านใดที่บอกกล่าวเสร็จแล้วนะครับเดินตรงเข้าด้านในได้เลยนะครับเมื่อปักธูปร่วมสิ่งกันนะครับแล้วขึ้นถวายสิ่งของนะครับ
ไปดูเลยครับ
ถวายพานมงคลนะครับ
เราตามไปดู
บูชาพานด้านหน้าก่อนนะครับนะ บูชาพานด้านหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะเดินเข้าด้านในนะครับ ในเกียรติคนที่เขามีพานนะครับปักธูปร่วมสีน้ำเงินนะครับ
นี่ครับ
ท่านใดที่กล่าวว่าขอพรเจ้าสัวนะครับบูชาพานด้านหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะ ก่อนที่จะเดินเข้าด้านในนะครับ ท่านใดที่บอกกล่าวเสร็จแล้วนะครับเดินตรงเข้าด้านในได้เลยเพื่อปักธูปขึ้นถวายพานนะครับ ท่านใดที่บอกกล่าวเสร็จแล้วนะครับเดินตรงเข้าด้านในได้เลยเพื่อปักธูปขึ้นถวายพานนะครับ
พาพี่น้องครับมาดูครับ คนหลายครับหลายเยอะมากเลยครับ วันหยุดครับ ที่นี่คือนี่ครับ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ข้างในนะครับข้างในเป็น ลักษณะเป็นอาสม นี่คืออาสมนะครับอาสมฤาษีครับเณรพุทธคุณนะครับ ครั้งแรกที่มาครับเป็นครั้งแรกที่ได้มา ตรงกับวันหยุดพอดีเลย คนเลยเยอะครับคนเยอะมาก ครับพี่น้องคนพี่น้องหลั่งไหลกันมาทั่วสารทิศ นะครับ โอ้เป็นบุญตาวาสนาพี่น้อง เป็นบุญตาและวาสนาที่ได้มานะครับ ก็สวยงามมากแล้วน่าศรัทธาครับ เอาบุญเด้อครับพี่น้องมาเอาบุญไปฝากพี่ฝากน้อง นะครับ บุญตาวาสนาที่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อครับ เพื่อถือว่าไกลอยู่ครับ ถือว่าไกลอยู่ครับที่มาครับ เดี๋ยวได้มาหอดจอดถึงแล้วก็โอ้ยดีใจครับมากราบไหว้ เอาภาพสวยๆเอาวิวสวยๆให้ พี่น้องเบิ่งนะครับ ไปชมกันเพื่อ ผู้ใดอยากมาครับ พี่น้องผู้ใดอยากมาในวัด ก็เป็นไออาสมฤาษีเณรพุทธคุณนะครับ อยู่ตำบล โพแตงนะครับโพแตงอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีครับ ครับสวยงามมากครับที่ประดิษฐ์ประดาไปด้วย ครับฤาษีแล้วก็ พญานาค นี่ อันนี้งอครับเท้าเงาะครับ นี่ครับเท้าเงาะ เท้าเงาะป่าครับ อืม อืม นี่ครับ สาธุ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 เลยเท้าเงาะป่าครับ ขอพรขอโชค กับเท้าเงาะป่าครับ เชิญชวนพี่น้องมาเด้อครับเด้อ มาขอพรมา กราบไหว้ เป็นสวยงามครับ อืมไปบ่ทันมากอะ เชิญครับเชิญ ครับเป็นภาพที่สวยงาม ครับ ประดับประดาด้วย ครับคลิปนี้ฝากไว้ ตัวนี้เด้อครับพี่น้องที่ป้องปายทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ขอบคุณครับ